สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมวิว ไปดูวิวกันครับ เหมือนเดิมครับอยู่กับตนบ นี่ เป็นคนขับรถครับ กำลังจะเดินทางไปจุดชมวิวข้างบนเดี๋ยวผมให้ดูวิว ระหว่างเดินทางไป นี่ สองข้างทางก็จะมีภูเขา นี่ครับ ครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าข้างบน จะสวยแค่ไหนแล้วก็ วิวจะดีแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับทางขึ้น ไปที่จุดชมวิว ก็ค่อนข้างโค้งนิดนึงแล้วก็ ชันด้วย
นี่นะครับ อันนี้คือหมอกล้วนๆครับ ไม่ต้องไปถึงเหนือนะครับ แค่200 โล 230-40 โล จากกรุงเทพ
เดี๋ยวไปดูตรงจุดชมวิวนะครับว่าจะมีหมอกแบบนี้เยอะขนาดนี้ไหม
อันนี้คือหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนไม่ใช่แต่วันนี้มันมีเหมือนจะมีพายุเข้า บรรยากาศ
ดูครับ
บรรยากาศดีมากครับข้างบนครับดู
ดูทางด้วยครับ นี่ดูครับดูหมอกข้างบน
สุดยอด เหมือนนครนายกเลย
ไปนครนายกอีกแล้ว
ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วที่ไหนนะ
ทางขึ้นไปแก่นมะกรูดครับ
ทางขึ้นแก่นมะกรูด
มันจะมีจุดชมวิวอยู่
ชันหน่อย ก็มาด้วยยานพาหนะอัน รถตู้มารถตู้วันนี้ VIP นิดนึงเรามารถตู้นะครับ ตู้ซิ่ง เดี๋ยว มาดูตรงนี้กันเลยครับ ใคร อยากเห็นหมอกมาได้เลยครับเห็นแน่นอน นี่ครับเป็นยังไงครับวิวทางนู้น วิวหลักล้านอยู่ตรงนี้แต่ดูครับมีแต่เราสองคนนะเนี่ย คือวันนี้มี คือตรงนี้ไม่มีใครมานี่คือวันอาทิตย์นะครับไม่มีใครรู้จักหรือยังไง โหนี่เราก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวกันบ้างครับเนี่ยนะขยะอย่าเอามาทิ้งอย่างนี้ไม่ดี
จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
อำเภอบ้านไร่ ไม่ใช่วัดหลวงพ่อคูณนะครับคนละที่กัน ครับเดี๋ยวเราจะนั่งดริปกาแฟกันตรงนี้ก่อนเราพร้อมแล้วครับ
นี่
ทางนี้เลย นี่
เดี๋ยวเราจะทำกาแฟ
ตามกระแส
ทำกาแฟกินกันแล้วก็ชมวิวบรรยากาศ ตรงนู้น
เก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆ
ใช่
เดี๋ยวมาต้มกาแฟกินดีกว่า ครับ ตอนนี้เรา อ้าวมันมีอยู่นะ นี่คือปั่นแบบเอาพิธีนะครับ กางเต็นท์ตรงนี้เองได้แต่ไม่มีห้องน้ำนะเอาไว้ก่อน
ใช่ บรรยากาศดีครับ แต่ต้องไม่มีแดดนะถ้าเกิดว่ามีแดดก็คือเรียบร้อยครับ
มีแดดแล้วมีหลังคาอยู่นะ นอนในโดม
แต่วันนี้อากาศดีครับ ไม่มีแดด
วันนี้วันที่ 4 เดือน 4 2564 โอ้34เลยนะครับตอง4จัดไปงวดนี้ อย่าให้เสีย ก็จะมีเด็กแว้นมาเป็นระยะระยะ ก็เป็น
นักท่องเที่ยว
เด็กในพื้นที่
นักท่องเที่ยว
จะเป็นเจ้าถิ่นนะฮะเจ้าถิ่น ลืมนะครับขยะขยะเรา มาเที่ยวกันแล้วเราก็อย่าทิ้งให้มันเป็น ไม่สวยงาม เก็บกลับด้วย อะไรนะเมื่อก่อนมีห้องน้ำใช่ไหม
จริงหมดแล้วครับเขาบอกไม่ธรรมชาติ
เหรอ
ธรรมชาติจริงๆต้องเนี่ย
ขี้ในป่าครับขี้ในป่า
ป่าเลย ไปแล้ว
เราต้องเสี่ยงภัยไปเก็บ อันนี้เวลา 9:30 นะครับ บรรยากาศยังครึ้มอยู่เพราะว่าวันนี้ ทางกรมอุตุแจ้งทางเรามาว่า จะมีฝนตก ผมว่ากรุงเทพตกแล้วแหละป่านนี้ เดี๋ยวเราเสร็จจากการกินกาแฟตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อขึ้นไปข้างบนอีก เขาบอกว่าข้างบนเป็นลานจอดฮอเราจะไปดูว่ามีเฮลิคอปเตอร์จอดหรือเปล่านะครับ
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะอุ้ยอะไรครับ โดนแล้ว เดี๋ยวนะฮะตอนนี้โดนผึ้งต่อยแล้วครับ โดนแล้ว
นี่ครับ
แจ็คพอตครับ แจ็คพอตจริงๆ คาเลย
โอ้ย เอ้ยดึงออกสิ โอ้โห นี่
อะไรต่อย
ผึ้งต่อย
ต่อยเมื่อไหร่
ต่อยเมื่อกี้เนี่ยครับนี่ครับผึ้งต่อย
อะไรต่อยนะ
ผึ้งต่อย
ต่อยเมื่อไหร่
ผึ้งต่อย
เอ้า
ผึ้งต่อย
อะไรต่อย
ผึ้งต่อย เดี๋ยวเรา จะมูฟจากตรงนี้ไปลานจอดฮอข้างบน
แล้วเราจะขึ้นฮอกลับบ้านกัน
กลับกรุงเทพขึ้นฮอไปลงดอนเมืองทุย ครับแล้วเดี๋ยว ไปดูว่าลานจอดฮอมันบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ จะเป็นยังไงนั่นแหละก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดู
มีรถสวนด้วยครับรถสวนเนี่ยรถสวนเขาออกมาจากสวนนะครับ
รถกระบะชัดๆไม่ใช่รถสวน โอ้โหบรรยากาศ ผมนี่ยังชอบเลยครับ เสื้อกับรองเท้า โคตรแมทกันเลยฮะสีเดียวกัน
ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางขึ้นมาถึง แก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัย แก่นมะกรูด อันนี้7ผู้ยิ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง
ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วง ที่เขามาเที่ยวกันนะครับแต่พวกเราเสลอ มา มันก็เลยไม่มีดอกไม้ไม่มีอะไรให้ดู
หนาวสุดกลางสยาม ก็คือถ้าไม่ไปทางเหนือก็ตรงนี้หนาวสุดแล้ว แล้วมีจุดกางเต็นท์นะคือถ้าเกิดเรามาเนี่ยตรงนู้นเห็นไหมครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มว่ามีให้กาง แล้วก็นู่น แล้วนู่นห้องน้ำ สามารถมาได้ตลอดปีแต่ช่วงนี้ก็ร้อนหน่อย สำหรับคลิปนี้เราก็ เที่ยว บ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี สุดแล้วครับตอนนี้สูงสุดไปไหนไม่ได้แล้วชน ไปอีกก็ต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป เราขอจบทริปเพียงเท่านี้สวัสดี